เป็นตัวก็ครับ คนก็ใส่ขี้เถ้านะครับ ผมก็จะล้างสักสองน้ำนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ นี่ครับ น้ำที่สองนะครับ จากนี้ก็นี่นะครับ ใส่บักนาวครับ หรือว่าบักหูดบักหยังก็ได้ครับ นี่ครับ เมือกนี่หายหมดเลยดิพี่ ลองเบิ่งเด้อครับ ทีเด็ดอีหลี หายหมดเลยครับ แล้วก็ล้างจักประมาณสามน้ำนะครับ นี่ล้างลงไปนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย เมือกบ่มีเลย ความคาวนี่หายจ่อยเลยครับ นี่ครับ เบิ่งครับ สุดเท่านั้น ไปลองเบิ่งครับ พอเฮาล้างปลาไหลเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มาเตรียมเลยครับ จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ซอย หอมแดงนะครับ เดี๋ยวจะนำไปโขลกนะครับ ผักก็จะมีผักชีลาว ผักอีเลิศ หรือใบชะพลูนะครับ แล้วก็ผักไทรนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็ลูกโดด แล้วก็ข่าซอยนะครับ มาครับ ตำเครื่องครับ ครกกับครกนี่ครับ ตำพริกขั่วมาแล้วนะครับ ก็ใส่ซ้ำครับ บ่ต้องล้างนะครับ ใส่นี่ลงไปครับ เครื่องของเฮาครับ แล้วก็ตำครับ ตำให้มันหยาบครับ ตำไปครับ ตามใจชอบครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปมาครับ เฮามาลุยกันเลยนะครับ ใส่เครื่องที่เฮาตำลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยปลาไหลนะครับ ผัดครับ ผัดคั่วให้มันหอม ให้มันสุกตึงจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้มันได้ประมาณนี้ครับ หอมครับ จามเลยแหละ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับผม ผมก็จะใส่น้ำหลายจักหน่อยหนึ่งนะครับ พอได้ซดไปนำนะครับ แซ่บๆ นะครับ ใส่ข่าซอยลงไปนะครับ ปรุงรสเลยครับ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อยากเว้านำเขาล่ะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม แล้วก็นี่ครับพระเอกครับ น้ำปลาแดกนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้มันเดือดนะครับ ให้มันสุกไปครับ มาครับ นี่ครับ เดือดแล้วครับ ปล่อยไว้สัก 5 นาทีนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาเช็คแล้วครับ 5 นาที มาซิมรสชาติแต่งไปครับ ขาดหยังก็ว่าไปครับ ผมก็จะปล่อยไว้สัก 3 นาที ให้ปลาไหลมันสุกดีนะครับ มันเปื่อยจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาใส่ผักเลยครับ นี่ครับ ผักต่างๆ ผักไทรนี่ก็มันจะออกรสชาติขมนัวๆ กลมกล่อมพอดีนะครับ ผมเอิ้นผิดเอิ้นถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ใส่ผักแล้วเฮาก็คนๆ ค่อยๆ คนครับ ให้ผักมันแตกทั่วๆ กันนะครับ แล้วก็จะตามด้วยลูกโดดครับ นี่คนๆ ครับ ปิดไฟได้เลยครับ ผักสุกแล้วนะครับ นี่หน้าตาครับ เสิร์ฟครับ อื้อหือ หอมห่วยๆ พี่น้อง หอมนัวแน่นอน แซ่บแน่นอนครับ รสจัดได้การเลยครับ นี่ครับหน้าตาครับ เราก็จะได้อ่อมปลาไหลนาแซ่บๆ นะครับ มาซิ